ผมอ่านดาวิดเดแฮเนี่ยทุกวันนี้ยังมีคนล้อผมเลย No DKR DKR ไอ้ชายมันปัญญาอ่อนมันไม่อ่านแคมป์นามันคือแคมป์นู แต่นั่นคือปัญหา บางคนไม่รู้แต่คิดว่ารู้ เวลามีการยิงจุดโทษ เยอร์เกนคล็อปไม่กล้าดู คนไทย คริสเตียโนโรนัลโด แล้วผมก็โดนปฏิเสธจนผมนับไม่ถ้วนแล้วอะ แต่ผมไม่เคยกลัวที่จะเข้าไป สิ่งที่ผมมีความสุขที่สุด คือจุดไฟ ในตาคน สโลแกนผมนะครับ คือ strive for perfection หรือว่า ผมเกลียดที่สุดเลยคือคำว่าไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยเป็นคำที่น่ากลัวมากของสังคมไทยด้วย ไม่เป็นไรมันโอเคเวลาแบบทะเลาะกันไม่เป็นไรโอเคแต่บางครั้งคนไทยเนี่ยเอาคำว่าไม่เป็นไรมาใส่กับงานซึ่งนั่นแหละครับคือเหตุผลที่คนไทยไม่ไปไกลในระดับโลกวันนี้ก่อนผมจะมาพูดกับพวกคุณสิ่งที่ผมต้องเตรียมมาคือ ผมต้องรู้แล้วว่าอัสสัมคือสีแดงกับสีขาว ผมต้องรู้ว่าก่อนผมจะคุยกับพวกคุณเนี่ยอาจจะมีการเสิร์ฟข้าวก่อนฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมดื่มผมก็ต้องไม่ดื่มน้ำอัดลมผมก็ต้องดื่มน้ำเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดผมดื่มน้ำอัดลมหรือผมดื่มน้ำเย็นเนี่ยประสิทธิภาพในการส่งเสียงของผมจะลดลงไปเยอะแล้วก็ผมก็ต้องมีพกยาสีฟัน แปรงสีฟัน เพราะ ไม่มีใครอยากคุยกับคนปากเหม็น ฉะนั้น ทุกอย่างที่คุณจะทำไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ผมเชื่อว่าคนที่ละเอียดที่สุดจะเป็นคนที่ชนะที่สุดซึ่งมันตรงกันข้ามกับว่าไม่เป็นไรผมเป็นคนไม่คอมโพรไมซ์เลยครับงาน ทุกวันนี้มีคนบอกอัสสัมชัญพูดภาษาอังกฤษไม่ดีผมก็บอกผมพูดตรงๆเลยนะภาษาไทยมันพูดไม่ชัดเลย ผมไม่ยอมพูดรอเรือผิดผมลงเสียงใหม่พูดลอลิงผิดผมลงเสียงใหม่หมด นั่นถ้าคุณต้องการไประดับโลกคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วเชื่อผมเถอะครับ ประเทศไทยมันเล็กคิดอะไรคิด global คิดใหญ่ไปเลยผมออกเสียงเวอร์เวลาพูดลิเวอร์พูลทำไมอ่านลิเวอร์พูลทำไมเวลาอ่านคริสเตียโนโรนัลโดมึงไม่พูดโรนัลโดวะ ทุกคนบอกผมทำไมอ่านเวอร์อย่างนี้ ถ้าเกิดอยู่ดีเนี่ยมีฝรั่งคนหนึ่งมาซื้ออาหารแล้วไปหาแม่ค้าแล้วบอกว่า โทษครับขอน้ำจิ้มใส่ถุงยางหน่อย ทำไหม กูจะเอาน้ำจิ้มใส่ถุงพลาสติกอะ แต่บังเอิญกูพูดไม่ชัดเอาน้ำจิ้มใส่ถุงยางอ่ะมันก็ถูกนะน้ำจิ้มใส่ถุงยางฉะนั้นเหมือนกันนะถ้ามึงไปพูดลิเวอร์พูล โรนัลโด อาร์เซนอลฝรั่งก็บอกมึงพูดหาอะไรของมึงวะ ฉะนั้นปรัชญาของผมก็คือภาษาไทยผมต้องโคตรชัดแล้วมาวันนี้ผมไม่ได้เรียกคริสเตียโนโรนัลโดแล้วนะเพราะคนโปรตุเกสจริงๆเขาอ่านคริสเตียโนโรนัลโด ฉะนั้นผมก็จะไปโรนัลโดแล้วการเรียนรู้ของผมไม่มีวันสิ้นสุด แล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่ผมโดนด่าด่าด่าแชมป์มึงอย่าเวอร์มึงทำแบบไทยๆไปผมบอกผมทำไม่เป็น ถ้าทำแบบลวกๆทำแบบเพราะว่าคนรุ่นเก่าเขาทำกันมาต่อให้มันผิด ผมชน แล้วก็ผมก็มีบาดแผลเยอะผมถูกเรียกเข้าไปห้องมืดผมโดนเข้าไปว่า แต่มีทีมบอลบุนเดสลีกาในเยอรมันติดต่อมาบอกว่าคุณทำรายการโคตรสุดยอดเลยสนใจมาเยอรมันไหม ฉะนั้นผมต้องการจะให้แรงบันดาลใจพวกคุณว่าบางครั้งคุณทำในสิ่งที่สุดยอดไม่ได้หมายความว่าพี่น้องจะปรบมือให้คุณนะครับ แต่ผมจะบอกผมรู้ผมทำอะไรอยู่ I know what I'm doing และนั่นแหละครับคือทัศนคติที่คุณต้องทำยิ่งถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนโลกแค่ไหนจะมีคนบอกอะไรวะกูไม่รู้เรื่องอะไรถ้าคุณจะเป็นผู้นำทางความคิด ผมพูดให้แค่คุณตามแล้วคุณบอกเห็นด้วยผมมันกระจอก ผมต้องพูดในสิ่งที่พวกคุณบอกโอ้โหมันมีอย่างนั้นน่ะนั่นน่ะตัวจริงฉะนั้น คิดการใหญ่แล้วต่อให้ใครจะว่ามันแย่แค่ไหนต่อให้มีคนคนเดียวที่เชื่อว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ใช่นั่นคือปรัชญานั่นคืออุดมการณ์นั่นคือทุกสิ่งอย่างที่ผมตั้งไว้ ผมอ่านดาวิดเดแฮเนี่ยทุกวันนี้ยังมีคนล้อผมเลย No DKR DKR ผมบอกผมไปบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาเชิญผมไปเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ประธานสโมสรเชิญผมไปนั่งที่ที่มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ นักกีฬาทุกคนต้องมาต้อนรับผมที่สนามบาร์เซโลนา เขาอ่านว่าสนามแคมป์นาวไอ้ชายมันปัญญาอ่อนมันไม่อ่านแคมป์นาวมันคือแคมป์นู แต่นั่นคือปัญหา บางคนไม่รู้แต่คิดว่ารู้ แต่กล้าในสิ่งที่ถูกนะเว้ย ไม่ใช่ไปทำอะไรมั่วๆแล้วบอกกูจะยึดมั่นกับอุดมการณ์อันนี้ไม่ใช่ ความพยายามอยู่ที่ไหนอ่ะ เพราะก่อนที่ผมอ่ะจะได้ทำงานกับโพชาจริงๆก็อ่านโพชานะครับคุณต้องรู้คนไทยอ่านโพเช่ อเมริกันอ่านโพช เยอรมันอ่านโพชานะผมก็จะอ่านโพชาก่อนผมจะไปโพชาเนี่ย ผมได้ทำผมส่งเรื่องไปหา ผมไม่พูดยี่ห้อเดี๋ยวจะนั่นเอาเป็นว่ารถที่ถูกกับโพชาเป็น10 เท่าอ่ะ เขาไม่เอาผมนะ ฉะนั้นทุกคนบอกพี่แชมป์แม่งโคตรเก่งเลยผมเนี่ยผิดหวังมาโคตรเยอะเลยรู้จักไมเคิลจอร์แดนไหมที่คนไทยอ่านไมเคิลจอร์แดนอะ ไมเคิลจอร์แดนบอกว่ากูพลาดเป็นพันๆลูกแต่กูกล้าที่จะยิง นั่นแหละกูเลยเป็นไมเคิลจอร์แดน ผมนี่โดนปฏิเสธจนผมลืมนับไปแล้วอะแต่ผมรู้ว่าผมมีค่าผมก็บุกอ่ะจากรถหลักแสนไปรถหลักล้านปฏิเสธรถหลัก2 ล้านปฏิเสธรถหลัก3 ล้านปฏิเสธผมก็ไม่ยอมผมก็สู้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 ก็เป็นซุปเปอร์คาร์ฉะนั้นความสำเร็จไม่มีครั้งแรก มันต้องเหนื่อยมันต้องสู้มันต้องไปหน้าต่อไปผมอยากแชร์เรื่องมหาลัยสั้นๆครับว่า ให้การกระทำสำคัญกว่าความดัง ผมเคยเป็นเหยื่อของความดัง2 ปีแรกเนี่ยผมไปเรียนมหาลัยที่ไม่มีใครรู้จักเลยอยู่ใกล้ดิสนีย์แลนด์ แล้วมีคนแค่ 3,000 คน มีคนไทยอยู่2 คน อีกคน อยู่ป.โทผมเป็นป.ตรีคนเดียว ปรากฏว่าโอ้โหภาษาผมนี่ปรื้ยเลย โอ้โหภาษาผมนี่สุดยอดเพราะว่ามันไม่ได้พูดภาษาไทย เสร็จแล้ว ปี3ผมรู้สึกมหาลัยผมมันไม่ดัง ผมก็เลยไป apply อีกมหาลัยซึ่ง นายกรัฐมนตรีของประเทศนี้นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลกนักสร้างหนังที่ดีที่สุดในโลกค่าเทอมปีละ2 ล้าน ผมต้องการความดังแล้ว แต่ปรากฏว่าวันแรกที่ผมเดินเข้าไปในห้องมันเนี่ย ไอ้ชิบเป๋ง สิ่งที่มันสอนปี3กูเรียนตั้งแต่ปี1โรงเรียนเก่าแล้ว อย่าเป็นเหยื่อของความดังฮะ แล้วจะบอกอะไรให้ คุณไปอยู่โรงเรียนแพงอ่ะเสียคน คนไทยโคตรเยอะเลย ภาษาไทยกูดีขึ้นเลย ภาษาอังกฤษนี่ตก เสาร์อาทิตย์เข้าผับ ฉะนั้นผมบอกว่า 3-4 ปีจากนี้ไปคุณอยู่ที่ไหนไม่ใช่ประเด็นเลยครับ คุณจะทำอะไร ที่คุณไม่เคยทำคนไทยส่วนใหญ่ไปไม่ไกลเพราะว่าไปต่างชาติต้องพกอะไรไปฮะ น้ำจิ้ม อาหารไทย แล้วคุณจะไปอินเตอร์ได้ยังไง หลายคนบอกมึงไปเรียนอเมริกาแต่กูจะไปไทยทาวน์มึงอยู่ไทยก็ได้ มึงต้องไปหรอก ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกคุณว่าทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำนักกีฬาญี่ปุ่นสมัยก่อนเขาดูถูกบอกว่าออกนอกญี่ปุ่นไม่เก่งหรอกเพราะกินอาหารฝรั่งไม่เป็น วันนี้เข้าไปแล้วฮะ แต่นักกีฬาไทยถ้าคุณอ่านข่าวกีฬาไทยคือดีใจมากวันนี้มีอาหารไทยมาเสิร์ฟเป็นขวัญและกำลังใจของประเทศไทยและพวกคุณก็รอไปบอลโลกต่อไป เพราะแค่กินคุณยังไม่พร้อมที่จะปรับตัวเอง ผมก็ปรับตัวเอง ตอนนี้ผมไปบุฟเฟ่เนี่ย5 วันเนี่ยผมปฏิญาณตัวเองว่าใน5 วันนี้มื้อเช้าผมจะกินไม่เหมือนกันสักวันเลย คนที่ยิ่งกว้างคนที่ยิ่งเปิด เป็นคนที่เก่งกว่าเสมอ ผมเกือบตายที่อเมริกาทีหนึ่งนะ เพราะผมใจไม่มั่นพอผมโดนรุ่นพี่ให้กินเหล้า ผมว่าคำที่สำคัญที่สุดที่พวกมึงต้องพูดคือไม่ เพราะว่าตอนคุณเข้ามหาลัยคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องการเพื่อนใหม่คุณจะต้องการโน่นต้องการนี่ก็จะมีกัญชามี เหล้ามีอะไรอย่างเงี้ย สิ่งเดียวที่คุณควรเมาก็คือถุงยางครับ ผมไปที่อเมริกาวันแรกเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ทำร้ายคนที่สุดเนี่ยคือการมีลูกตอนที่ไม่พร้อมคุณตื่นเต้นไปเจอผู้หญิงไปเจออะไรเยอะแยะมากมายตอนที่ผมไปวันแรกเนี่ยเขาบอกเลยว่าใครต้องการถุงยางเนี่ยให้เดินเข้าไปในคลินิก แล้วเวลาใครไปขอถุงยางนั้นให้เป็น10แล้วบอกว่าคุณเป็นคนคุณภาพที่กล้าจะมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยซึ่งอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับโรนัลโดทุกวันนี้ยังพกอยู่เลยมั้งเท่าที่ผมเข้าใจ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถุงยางเหมือน connection ครับ ไม่ได้ใช้ก็ช่างแม่งแต่ต้องใช้พกไว้ก็ดีอยู่ เพราะว่าผมรู้จักนักกีฬารวมไปถึงคนดังๆหลายคนมากเลยที่อนาคตเขาจะดีกว่านี้ มากกว่า ถ้า เป้าไม่นำสมองเขา ทุกวันนี้เพื่อนผม40หน้าแม่ง60หมดแล้วค่าเทอมลูกก็แพงเงินก็ไม่รอดมีก็ไม่พร้อมฉะนั้นเอาตัวเองให้รอดก่อน ก่อนจะเปลี่ยนโลกอ่ะ ตื่นมาพับผ้าเข้าห้องน้ำฉี่อย่างสุภาพบุรุษอย่าสะบัดน้ำลงพื้น ถ้าคุณยัง control สิ่งง่ายๆแค่นี้ไม่ได้มึงไม่มีทางเปลี่ยนโลกได้หรอกมึงเปลี่ยนตัวเองก่อน
พี่ จัดการกับความรู้สึกตัวเองนะตอนนั้นยังไงแล้วแบบ พี่เรียนรู้กับความผิดพลาด ที่ทำเกิดขึ้น
ปรบมือให้แซมหน่อยฮะคำถามที่หนึ่ง ผมรู้เคล็ดลับนี้ตอนผมต้องไปเดินแบบคือผมมาทำเป็นพิธีกรผมเคยเป็นนักร้องผมเคยเล่นละครผมเคยทำมาหมดแต่ผมไม่ชินกับการเดินแบบคือถ้าไม่มีไมค์อยู่ในมือเนี่ยเหมือนกับผมขาดอะไรสักอย่างนึง มันมีคำมหัศจรรย์อยู่3พยางค์ครับ เดี๋ยวก็จบ ผมบอกกับตัวเองเนี่ย คุณจะตื่นเต้นแค่ไหนก็ตามอ่ะ เดี๋ยวก็จบ มึงจะไปจีบผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก มันก็มีแค่เขาจะไปกับเขาจะไม่ไป คุณจะคุยกับสโมสรที่ดังที่สุดในโลกมันก็มีแค่2คำตอบ เขาจะเอากับเขาจะไม่เอาแต่สิ่งสำคัญที่สุด ที่ผมไปเรียนมาแล้วผมอยากจะแนะพวกคุณทุกคนก็คือคุณต้องหาจุดเปลี่ยนในชีวิตให้ได้จุดเปลี่ยนผมจำอะไรไม่ได้เลยที่อเมริกาผมจำได้อย่างเดียวว่าในห้องอาหารน่ะมันจะมีรูปโปสเตอร์อยู่รูปมีแป้นบาสแล้วก็มีลูกบาสอยู่ แล้วมันเขียนว่า คุณจะพลาด 100% ถ้าคุณไม่ชูต สิ่งที่เขาบอกคุณก็คือถ้าคุณไม่หยิบลูกบาสมาโอกาสลงแม่ง 0% แต่ถ้าคุณหยิบขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณจะเป็นนักบาสที่ห่วยแตกที่สุดหรือเก่งที่สุดอะโอกาสตามทฤษฎีคือ 50 50 ฉะนั้นผมก็บอกว่าผมจะตื่นเต้นหรือผมจะกลัวอะไรแค่ไหนผมจัดไปก่อนนะแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะตื่นมา เดี๋ยวมันก็ผ่าน เจออะไรก็ทำตราบใดเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่จะหลอนคุณตลอดชีวิตคือคุณมีโอกาสจะทำในสิ่งที่จำเป็นแล้วคุณเงอะเงอะงะงะแล้วไอ้เชี่ยทำไมกูไม่ทำวะ แล้วเวลานั้นมันไม่ย้อนกลับมาแล้วคุณเสียจังหวะเดียวในชีวิตผมวิ่งหาจังหวะตลอดเวลาแล้วผมก็โดนปฏิเสธจนผมนับไม่ถ้วนแล้วอะ แต่ผมไม่เคยกลัวที่จะเข้าไปแต่ก่อนที่คุณจะเข้าไป คุณต้องมีดีพอให้เขาจะคุยกับคุณก่อน ฉะนั้น 3-4 ปีนี้ก็สร้างตัวเองเป็นกำลังใจให้นะครับแซมครับ อ่ะ 2
อยากจะถามว่าการเสียเวลาเยอะอะครับแต่ได้สิ่งที่ใช่กับ ใช้เวลาให้คุ้มที่สุดแต่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่อะครับพี่คิดยังไงครับ
คือทุกคนจะเจออาชีพที่ใช่และไม่ใช่คือในโลกนี้มีสองส่วนเลยคือหาสิ่งที่ชอบ และทำเป็นงานที่ใช่แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้งานในฝันน่ะ ถ้าคุณไม่ได้งานในฝัน คุณก็ต้องพยายามรักมันให้ได้ถ้าคุณไม่มีทางเลือก แต่จะพูดได้ง่ายกว่านั้นคือผมไม่เห็นด้วยกับคำว่าสู้ตาย สำหรับผมผมมองว่าเวลาคนไทยบอกสู้ตายผมว่าเป็นคำที่ไม่ฉลาดมากเลย สู้ตาย พอมึงสู้แล้วมึงตายแล้วพรุ่งนี้มึงแข่งยังไงวะมึงตายห่าไปแล้ว นักฟุตบอลมี2คนผมไม่พูดชื่อดีกว่าคนหนึ่งเป็นกองกลางระดับโลกแต่อีกคนหนึ่งเป็นกองหน้าระดับโลกมีคนหนึ่งถือปรัชญาสู้ตายเขาบอกว่าคนเก่งอ่ะ ต้องเป็นคนที่แบบเจ็บแค่ไหนก็ฉีดยากินยาแล้วก็ลงไปจะมีความรู้สึกเป็นเหมือน warrior เป็นอัศวิน สู้ตาย แต่อีกคนหนึ่ง เขาบอกสู้แล้วฟังกาย คือถ้าร่างกายคุณไม่ไหวคุณหยุดเลย ไอ้คนแรกที่บอกสู้ตายเนี่ย32ก็เลิกเล่นไปแล้วแต่ไอ้คนที่บอกว่าสู้ไปแล้วถามร่างกาย สิ่งที่ผมพยายามจะบอกคือบางครั้งคุณต้องดูร่างกายตัวเองถ้าร่างกายคุณไหวมึงเหยียบมิดเลยแต่ถ้าเกิดบอกร่างกายคุณไม่ไหวแต่มึงบอกมึงสู้ตายกัดฟันผมว่าอันนั้นไม่ฉลาด ฉะนั้นคุณต้อง balance ชีวิตเวลาคุณแข็งแรงคุณต้องมองไปจนถึงสวรรค์วันไหนคุณต่ำสุดขั้วคุณมองคนใต้ดิน ชีวิตมันผมว่ามันต้อง balance อย่างนั้นเวลามีการยิงจุดโทษ เยอร์เกนคล็อปไม่กล้าดู คนไทย คริสเตียโนโรนัลโด คนที่เก่งที่สุด กล้าเจอกับปัญหาแล้วพึ่งวิทยาศาสตร์ว่าการหายใจให้ช้าจะทำให้เขามีสมาธิในการยิงมากที่สุด เคยมีต่างชาติมาพูดกับผมคำหนึ่งผมสะดุ้งเลยเขาบอกเขาชอบมากนะเวลาคนไทยจุดธูปก่อนเกม ที่สนามศุภ ตอนนั้นผมยังไม่รู้บอกทำไมวะผมรู้ไหมว่าการจุดธูปก่อนเกม มันลดออกซิเจนในตัวมึงเยอะขนาดไหน นั่นแหละทีมชาติมึงตอนท้ายเกมหมดแรงหมดบ่อรักหมด ฉะนั้นถ้าคุณต้องการไประดับโลกผมคิดว่า เราเรียนมาม.6 จนถึง จบปริญญาผมว่ามันมีสิ่งที่ไม่ใช่โคตรเยอะเลยแต่คนที่เก่งจะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกไม่ใช่แค่ทำเพราะว่าถูกครูหรือว่าถูกพ่อแม่สอนมา
มีจุดอะไรที่แบบว่าทำให้พี่แบบเหมือนกับ ตัวเองแบบทำให้แบบเหมือนมีระเบียบอะไรมากขึ้น
ผมว่าอันนี้คือเหตุผลที่คุณควรอยู่สมาคมเลยผมไม่ชอบคุยกับคนอายุเท่ากัน เวลามีใครอายุมากกว่าผม20-30 ปีเนี่ยผมโคตรอยากเจอเขาเลยเพราะผมรู้สึกว่าคนอายุเท่ากันนะมันพูดในสิ่งที่ผมรู้หมดแล้วอะ ด้วยความโชคดีผมมีพ่อแม่ที่ดีด้วยตอนเป็นเด็กอะ ผมชอบเดินกับพ่อแม่ผมแล้วก็ไปคุยเรื่องผู้ใหญ่กัน แล้วมันก็ปลูกฝังมาแล้วก็พอผม ทุกวันเนี้ยผม40ผมก็ชอบคุยกับคน60คน70ฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเราคุยกับเพื่อนเรามันก็จะได้ความรู้ ระดับหนึ่งที่มันไม่ว้าวอะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สมาคมให้ผมคือผมมีโอกาสเจอพี่ๆที่มีประสบการณ์กับผม20-30 ปีแล้วหลายๆครั้งไอ้สิ่งที่ผมพูดไปแล้วผมปรบมือมันก็มาจากในห้องนี้แหละที่เราได้มีการประชุมกันและถ้าคุณรู้จัก เก็บเอามาใช้อ่ะ ผมคิดว่าบางครั้งมันมีความสุขกว่าเงินอีกนะ ผมจะบอกอะไรคุณให้ไหมว่าความสุขที่สุดผมคืออะไร คุณจะตกใจ ผมเข้าใจไอน์สไตน์เมื่อวานนี้เองไอน์สไตน์ก็บอกว่าคนที่สามารถหาความสุขจากสิ่งง่ายๆได้เป็นคนที่โชคดีกว่าคนที่โลภความสำเร็จเพราะความสำเร็จเนี่ยถ้าเกิดคุณบอกว่าตัวเลขรวยล้านหนึ่งรวยหรือว่า10 ล้าน100 ล้านพันล้านหมื่นล้านตัวเลขไม่มีที่สิ้นสุดความสุขไม่มีที่สุดสิ้น และผมเป็นคนที่ชอบเตะบอลแต่ผมหาคนเตะด้วยไม่ได้เพราะคนส่วนใหญ่แม่งเถื่อน แล้วก็เขาโมโหเกินฝีมือ ไปเจอบางคนที่แบบแม่งจริงใจอย่างกับไปบอลโลกเตะหนึ่งนัดพัก2 เดือนเงี้ย ฉะนั้น ผมโคตรอยากเตะบอลเลย แต่ผมหากวนที่ มันไม่สไลด์ มันไม่ดึงเสื้อมันไม่ปะทะมันไม่ด่าแม่ เวลาโกพลาดมันไม่ด่ากัน มันมีแต่ความสุข ผมไม่ได้เตะบอลมา 2-3 ปีมั้ง แล้วมีวันหนึ่งพี่ดำเนี่ยชวนผมไปที่สนามที่สลุยอ่ะ แล้วปรากฏว่ารุ่น 98 เนี่ยซึ่งมากกว่าผม 18 ปีมั้ง เขาเล่นบอลอย่างนั้นเลย ฉะนั้นวันนี้ในวันที่ผมเคยร่วมงานกับทีมระดับโลกผมมีรถซุปเปอร์คาร์ผมมีแฟนเป็นนางงามผมมีทุกอย่างนะ แต่วันที่ผมมีความสุขที่สุดคือวันพฤหัส 6 โมงเย็นที่ผมจะไปเตะบอลที่อัสสัมชัญ และถ้าผมไม่ได้เข้ามาในสมาคมนี้ ผมก็คงไม่มีโอกาสได้ไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลที่ทำให้ผมมีความสุขซึ่งมึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้ ฉะนั้นผมเลยบอกไงครับว่าความสุขมันไม่จำเป็นผมว่าบางครั้งสื่อมองว่าความสุขคือคฤหาสน์บ้านเงินทองซึ่งผมว่าแม่ง เหลวไหล เนี่ยชีวิตจริงและความสุขแค่นี้เจอกันอาทิตย์ละครั้ง ในวัย 40 ของผมมันมีค่ากว่าทุกสิ่งอย่างแล้วมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นถ้าผมไม่ได้มาร่วมกับสมาคมอัสสัมชัญดังนั้นถ้ามันเปลี่ยนชีวิตผมได้ผมเชื่อว่ามันเปลี่ยนชีวิตพวกคุณได้ขอให้พวกคุณพิจารณาแล้วก็ร่วมกันจัดไปแชมป์จัดไปขอเป็นกำลังใจให้ครับทุกคนครับ พี่น้องครับโลกต้องการคนที่จะจุดไฟในตาคุณให้มุ่งไปข้างหน้าทำสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นใครอยากได้แรงบันดาลใจที่เงินเท่าไหร่ซื้อไม่ได้ประสบการณ์ระดับโลกของแชมป์จัดไป ที่จะเปลี่ยนโลกของทุกคน Help me help you ใครอยากเจอแชมป์จัดไปกับนักกีฬาที่สวยที่สุดในโลกศุกร์ 16 กุมภาจับมือกันมา Homecoming Day Pride and Connect รุ่นใหม่เจอรุ่นใหญ่มาร่วมกันจัดไปเริ่มชีวิตใหม่ๆฮะนอกจากเมาไม่ขับไม่พอแล้วฮะเราจะขึ้นไปอีกขั้น Party ไม่ดื่มสนุกไม่ดื่มไม่เมาเราจะดีกว่านี้อยากจะดีกว่าอยากจะเก่งกว่าอยากจะให้โลกจดจำคุณต้องทำในสิ่งที่เหนือกว่าคนทั่วไป 16 กุมภาร่วมกันจัดไปให้อัสสัมชัญเกรียงไกรเจอกันที่โรงเรียนเราจะจัดหนักจัดไป